เป็นเรื่องใหญ่ จ๊ะนงผณีเดือดแจ็คโป๊แตกสารภาพผิดเรื่องนี้ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่าง จ๊ะนงผณีมหาดไทย และแจ็คธนพล ห่างหายโมเมนต์คู่มานานล่าสุดสาวจ๊ะโพสต์ถึงหนุ่มแจ็คโดยระบุข้อความบอกว่า ในขณะที่ฉันเล่นคอนเสิร์ตสองที่เพิ่งเสร็จ มีแฟนคลับทักมาแม้ หนูเจอผู้ชายแม่ที่ร้านเอหอโลอาแม่มาด้วยไหมโอเคจะบบนอกจากตรูไม่ได้ไปคือ ตรูไม่รู้ด้วยคร่าว่ามันไปเก่งมากผู้ฉันเล่นฉาก เอ สี่ ยงตอายอละหนึ่ง พร้อมเผยบทสนทนา และบอกว่าบนสนทนาสุดท้ายคือร้อนมากแม่ตอนบ่ายสามกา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 ป่านนี้ยังเที่ยวร้าน เอหอโลอาคงคิดว่าตรูยังไม่เลิกงานหึ และบอกว่าจบบทสนทนาที่พ่อขอโทษหลังจากนี้ตรูจะไม่ตอบไลน์มันเลยหนึ่งเดือน หลังจากที่เคยผิดพลาดมาแล้วจนตรูต้องลบเพื่อนในเฟซไปสองปีแล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่รับเฟซเลย เหลือแค่โทรทางเดียวเมื่อไรที่ผิดอีกตรูบล็อกเบอร์ทุกอย่างจะบก